สวัสดีครับการปะทะที่ดอนบัสระหว่างยูเครนกับกลุ่มแบ่งแยกไม่ได้เกินความคาดหมายใดๆนะครับซึ่งแอดมินเนี่ยประเมินไว้แล้วว่ามีโอกาสเกิดขึ้นที่สูงมากมากกว่าที่รัสเซียจะเคลื่อนกำลังบุกยึดยูเครนแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็หาเหตุผลนี้ไม่ได้มันไม่ใช่ยุคของเจงกิสข่านนะครับที่คิดจะบุกแล้วก็บุกได้สมัยนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเท้าความนะครับดอนบัสเนี่ยรบกันมานานแล้วต่อเนื่องมาจากแหลมไครเมียแต่ว่าดอนบัสกำลังของรัสเซียนี่เข้าไปไม่ได้ทำให้กำลังของยูเครนนี่รุกคืบนะครับที่มันหยุดไปเนี่ยเพราะว่ามีการเจรจากันที่เบลารุสเรียกว่าข้อตกลงมินสก์เนื้อหาสาระของข้อตกลงสำคัญสำคัญก็คือสร้างแนวขึ้นมาในระหว่างการเจรจานะครับห้ามใช้อาวุธหนักลดการสูญเสียของพลเรือนแต่ก็มีข้อเรียกร้องอยู่ข้อหนึ่งก็คือต้องการให้ตัวแทนทางการเมืองของเมืองโดเนตและก็ลูฮานส์เนี่ยมีตำแหน่งในสภาของยูเครนนะครับที่ผ่านมาในระหว่างการเจรจาก็มีการตรึงกำลังกันตามแนวที่ตกลงกันไว้ระหว่างนั้นก็มีการกดดันทางการเมืองนี่ไปเรื่อยเราต้องเข้าใจว่ายูเครนในตอนนั้นไม่ได้ดีมากนักนะครับร่อแร่ก็ว่าได้เหมือนสู้ตามลำพังเพราะว่านาโต้นี่ช่วยอะไรได้ไม่มากยิ่งไปทำข้อตกลงมินมันก็เป็นเรื่องระหว่างยูเครนดอนบัสแล้วก็รัสเซียนะครับซึ่งพลังทางการเมืองของรัสเซียนี่สูงกว่าแล้วก็รัสเซียต้องการกดดันทางการเมืองกับยูเครนรวมถึงรายได้ของยูเครนจากท่อก๊าซด้วยนะครับ สภาพของยูเครนในตอนนั้นได้แค่ยื้อเวลาเท่านั้นเองนะครับรัสเซียต้องการปิดเกมให้เร็วขึ้นก็ส่งกำลังมาซ้อมรบกับเบลารุสใกล้ๆกับชายแดนของยูเครนหวังให้ยูเครนนี่กลัวกดดันทางการเมืองอันนี้เราต้องเข้าใจบริบทของยูเครนนะครับวิถีชีวิตลักษณะวิธีคิดลักษณะทางการเมืองไม่ต่างจากยุคโซเวียตนี่มากนักภาพเก่าๆก็ยังอยู่ในยูเครนนี่เยอะมากคนยูเครนไม่น้อยนะครับนิยมรัสเซียความกลัวในใจนี่มีอยู่แล้วเพราะว่าในอดีตรัสเซียนี่ส่งกำลังมาบังคับให้ยูเครนเนี่ยเข้าร่วมเป็นสหภาพโซเวียตยูเครนนี่สู้ไม่ได้ต้องเป็นโซเวียตนะครับหลังจากที่ยูเครนนี่เข้าเป็นสหภาพโซเวียตรัสเซียก็ใช้ยูเครนเป็นฐานการผลิตแล้วก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมมันทำให้คนยูเครนนี่ชีวิตดีขึ้นการต่อต้านรัสเซียนี่น้อยลงไปบางคนนี่กลับไปนิยมรัสเซียด้วยซ้ำนะครับมาคราวนี้ถึงแม้ว่าเวลานี่เปลี่ยนไปคนยูเครนจำนวนไม่น้อยไม่อยากมีเรื่องกับรัสเซียแล้วก็มองว่ารัสเซียไม่ได้เลวร้ายนะครับ ฝ่ายการเมืองของยูเครนเองแม้ว่าจะต้องการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้แต่ก็หวั่นๆเป๋ๆไปเหมือนกันกล้ากล้ากลัวกลัวรัสเซียนี้ได้ใจมาซ้อมรบกดดันนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันพลิกมันเกือบจะได้ผลอยู่แล้วเชียวสหรัฐอเมริกากับอังกฤษขึงขังขึ้นมาส่งอาวุธให้กับยูเครนนาโต้ก็ตอบสนองด้วยอันนี้มันไปเพิ่มความมั่นใจให้กับยูเครนประกาศสู้นะครับรัสเซียจะทำอย่างไรตั้งใจมาขู่ตั้งแต่ที่แรกมันเกินความคาดหมายของรัสเซียไปในเรื่องนี้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องขึงขังโน่นนี่นั่นเรียกร้องไปเรื่อยนะครับเสียงดังไว้ก่อนในขณะเดียวกันเนี่ยรัสเซียก็เปิดทางถอยไปด้วยนะครับ ภาพการคุยกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียกับปูตินที่รัสเซียนี้ตั้งใจเปิดเผยออกมานะครับที่รัฐมนตรีพูดว่าขอคุยเจรจาก่อนได้ไหมปูตินนั่งวางมาดเข้มขึงขังและตอบว่าก็ได้มันสื่อว่าปูตินนี่เอาจริงนะครับแต่ว่าก็ยังใจดียอมให้เจรจากลายเป็นว่าโลกทั้งโลกเนี่ยต้องสำนึกบุญคุณในความเมตตากรุณาปาณีมุทิตาอุเบกขาของวลาดิเมียร์ปูตินไปนะครับ แต่ฝ่ายสหรัฐอเมริกาได้โอกาสโหมโรงนี้อย่างหนักรอโอกาสนี้มานานแล้วก็ว่าได้ที่ผ่านมาเข้าไปยุ่งมากไม่ได้พอรัสเซียยกกำลังเข้ามาใกล้ยูเครนมันก็เข้าทางสหรัฐอเมริกานะครับได้โอกาสส่งอาวุธให้กับยูเครนพร้อมกับดันเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ยูเครนเหมือนได้พลังก็ตามน้ำไปเลยนะครับรัสเซียทำอย่างไรล่ะถอนทหารก็ไม่ทันแล้วก็ซ้อมรบตามน้ำไปเหมือนกันอารมณ์มันเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยถือไม้เดินไปใกล้รั้วบ้านของยูเครนกะว่าจะไปแสดงพลังขู่นะครับยูเครนก็โวยวายเรียกชาวบ้านนี่มาดูบอกว่ารัสเซียจะมาทำร้ายชาวบ้านก็มามุงดูกันเต็มบางคนก็บอกให้ใจเย็นๆคุยกันก่อนบางคนมามุงดูด้วยเอาไม้มาด้วยแล้วก็เอามาให้ยูเครนด้วยรัสเซียจะทิ้งไม้แล้วเดินกลับบ้านก็ไม่ได้เสียฟอร์มนะครับก็ต้องทำเป็นขึงขังชี้ไม้ชี้มืออะไรอะไรกูมาเดินเล่นในบ้านของกูมีปัญหาอะไร เหมือนที่แอดมินเนี่ยวิเคราะห์ว่าตีเหล็กเนี่ยต้องตีตอนร้อนนะครับมันเป็นโอกาสของยูเครนในช่วงนี้อาวุธที่สหรัฐอเมริกาส่งให้มันเพียงพอที่จะจัดการกลุ่มดอนบาสได้ทำให้รัสเซียนี้เรียกร้องให้ยูเครนนะครับคืนอาวุธทั้งหมดให้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษไปในทันทีเอาตรงตอนนี้ดอนบาสเสียเปรียบนะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยสามารถจัดการได้ตามกฎหมายที่ผ่านมายูเครนทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีผู้สนับสนุนและก็อาวุธตอนนี้มีแล้วครับขึ้นอยู่กับวิธีการให้ข่าวว่ารัสเซียพร้อมบุกยูเครนอันนี้มันเป็นการรักษาอุณหภูมิความร้อนสลับการช่วยเหลือยูเครนรัสเซียก็ไปเล่นเกมกับนานาชาติกล่าวหาว่ายูเครนเนี่ยผิดข้อตกลงห้ามยิงในเขตดอนบัสก็เพื่อความชอบธรรมชอบธรรมเรื่องอะไรก็คือเรื่องยูเครนเนี่ยผิดสัญญาแล้วยังไงอันนี้มันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ล่าสุดมีภาพการปะทะหนักขึ้นจนผู้นำกลุ่มแบ่งแยกนี่ประกาศอพยพประชาชนหลายแสนคนนี้ไปรัสเซียนะครับโดยจะให้ผู้หญิงเด็กและก็ผู้สูงอายุนี้ไปก่อนโดยผู้นำกลุ่มดอนบัสกล่าวหาว่ากองทัพยูเครนมีแผนเข้าโจมตีเมืองในอีกไม่นานส่วนกองทัพยูเครนปฏิเสธว่าไม่มีแผนจะใช้กำลังนะครับคาดว่าจะมีผู้อพยพถึง 700,000 คนเรื่องนี้ปูตินสั่งให้จัดหาที่อยู่นี้ให้แล้วสถานการณ์ในดอนบัสมีความรุนแรงขึ้นส่วนใหญ่เป็นการยิงปืนใหญ่แล้วก็มีข่าวว่ามีการยิงจากรถถังด้วยนะครับ ปูตินจะทำอย่างไรเครียดซ้อมรบตามคาดคราวนี้จะซ้อมรบด้วยขีปนาวุธแล้วก็ขีปนาวุธร่อนปูตินนี่เรียกร้องคำสัญญาจากนาโต้ว่าจะไม่ขยายอิทธิพลไปทางตะวันออกก็หมายถึงไม่ให้รับยูเครนแล้วก็จอร์เจียเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้แล้วก็บอกว่าการซ้อมรบของรัสเซียเนี่ยเป็นการซ้อมธรรมดานะครับไม่ได้คิดจะไปบุกใครเลยออกแนวตัดพ้อนิดๆหน่อย รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนออกมาบอกว่ารัสเซียเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จว่ายูเครนเนี่ยวางแผนจะโจมตีแล้วก็ก่อวินาศกรรมด้วยอาวุธเคมีในเขตดอนบัสถ้าเราดูจากสถานการณ์แล้วนะครับรัสเซียนี้ถอยเอาจริงรัสเซียก็ไม่ได้คิดบุกมาตั้งแต่ทีแรกกะว่าจะมาซ้อมรบขู่เท่านั้นแต่ว่ากลับว่าเข้าทางของยูเครนและก็ต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกานี่โหมโรงได้โอกาสการที่รัสเซียจะรับรัฐอิสระลูฮันสก์แล้วก็โดเนตเนี่ยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียตามกฎหมายนี่มันยากขึ้น สิ่งที่ต้องการในตอนนี้ก็คือการต่อสู้อย่างหนักในดอนบาสเกิดภาพความเดือดร้อนสูญเสียมีการใช้อาวุธที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทารุณกรรมตั้งแต่กระสุนลูกแรกที่ลงที่โรงเรียนอนุบาลแล้วนะครับเกิดการอพยพของประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ในฐานะของรัสเซียเนี่ยเป็นสมาชิกถาวรแห่งสหประชาชาติมีสิทธิ์เรียกประชุมฉุกเฉินนะครับเพื่อให้สหประชาชาติเนี่ยพิจารณาและมันอาจนำไปสู่การลงประชามติของประชาชนอันนี้ก็เป็นไปได้มันเป็นเกมการเมืองแล้วก็ผลประโยชน์ในพื้นที่ไม่ใช่เกมของสงครามนะครับ